พ่อกำนัน
สุพรรณเหรอ
วันวัน
มีอะไรอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ
อลูกชาย พูดก็อย่าเปิดอกเลย เองย่อมรู้ดีใช่ไหมว่า วันเพ็ญลูกสาวของพ่อไม่เคยลำบาก แต่การครั้งนี้พ่อมอบให้เป็นคู่รักกับเองแล้ว เองก็ต้องพา วันเพ็ญไปในทางที่ดี วันเพ็ญนะยุงไม่ให้ไต่ ไลไม่ให้ตอม แม้จะตบตีข้ายังไม่เคยสักครั้ง ขอให้ลูกมีความสุข แต่พ่อถามหน่อยเถอะลูก อันความรักจากเอง มันคืออะไรลูก
นิยามความรักของผมไพรวัน รักคือการให้ รักคือการเสียสละครับพ่อกำนัน
ใช่ ความรักคือการเสียสละ รู้รู้อยู่แล้ว ว่าวันเพ็ญ จะต้องแต่งงานกับคนในเมือง ทำไมล่ะลูก ไม่ให้คนที่เรารัก เขาไปมีความสุข อยู่ดี กินดี ไม่ต้องมาใช้ชีวิตลำบาก ล่อนเล่พเนจรอย่างเช่นเจ้าไพวัน แต่ถ้าลูกคิดว่า ลูก จะเลือกให้วันเพ็ญไปมีความสุข กับคนในเมือง ลูกคือผู้เสียสละ แต่ถ้าลูกคิดว่าการกระทำของลูก อยากจะดึงวันเพ็ญมาอยู่กับลูก ไปถ้าลูก พาวันเพ็ญ ไปจะอกพ่อ แล้วแต่ไพวันจะคิดเอา สิ่งที่พ่อพูด พ่อพูดผิด หรือถูกสิ่งที่พ่อกระทำ
ทำไมเขาคุยนานจังวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอาจจะแบ่งสมบัติไง
ใช่พรุ่งนี้หวยออกด้วยให้หวยเขาเปล่า
ลองปรึกษากันดูลูก
เฮ้ยไอ้วันรีบไปเว้ยเดี๋ยวรถหมด
ไปเร็วเร็ว
ไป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  ไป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 เดี๋ยว
ไปไป
พี่
รถหมด
ไปไป
ไพวัน คุยกับพ่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
ถ้าเรียบร้อยแล้วเรารีบไปกันนะพี่
ไปหิวแล้ว
เดี๋ยวก่อนวันเพ็ญ ฟังพี่ก่อน
ทำไมล่ะจ๊ะเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนใจนะ
ฟังพี่ก่อนนะ ไปอยู่ที่อื่นน่ะ มันไม่สุขสบาย เหมือนกับอยู่บ้านวันเพ็ญหรอกนะ เจ้าจะลำบากนะวันเพ็ญ
พี่ไพวัน ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะจ๊ะ ฉันตัดสินใจมาขนาดนี้แล้ว ฉันไม่เปลี่ยนใจอยู่แล้ว ฉันจะไปกับพี่ ลำบากแค่ไหนฉันก็ยอม
วันเพ็ญ พูดนะพูดได้ แต่ทำนะมันทำยาก จะไปอยู่กินกันยังไง เงินติดตัวสักบาทพี่ก็ไม่มีเลย อย่าไปเลยนะวันเพ็ญ
พี่ไพวัน ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ไม่มีเงินใช่ไหมนี่ไงฉันมีแหวนฉันมีสร้อย มีข้อมือด้วย เราก็เอาสิ่งพวกนี้ไปขายแลกเป็นเงิน เราก็อยู่ด้วยกันได้แล้วพี่ ไม่เห็นจะต้องแคร์เลยอย่าคิดมากรีบไปเถอะ
โถวันเพ็ญ ไม่มีเงิน ก็เอาสร้อยเอาแหวนเอากำไลไปขาย พี่อยากจะรู้จัง ถ้าหากวันข้างหน้า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ย มันหมดแล้ว อีกหน่อย เธอก็คงจะต้อง ขายตัวเลี้ยงฉันสินะ
เฮ้ยไอ้วัน
เฮ้ยพูดอะไรวะเนี่ย
พี่ไพวัน
เฮ้ยมันไปเยี่ยวรถจอมปลวกเอาวะน่ะ
วันเพ็ญ
รู้
มันโหดวะ
ฉันหมดความอดทนกับเธอแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย เธอคงคิดสินะ ว่าฉันไพรวันคนนี้ รักเธอ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ที่ผ่านมา มันก็แค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้น
พี่ไพวัน
ที่ฉันแสดงตบตาเธอ เพราะอะไรอะเหรอ ก็เพราะฉันจนไง ฉันหวังที่จะรวยทางลัด อยากจะเป็นหนูต่อทางข้าวสาร
พี่ไพวัน
แต่เธอรู้หรือเปล่า ฉันแต่งงานกับเธอ พ่อกำนันบอกเอาไว้ สมบัติสักชิ้น เงินสักบาท เขาก็ไม่ยกให้ แล้วแบบนี้ ฉันจะแต่งงานกับเธอไปทำไม
พี่ไพวัน
ฟังเอาไว้ซะด้วย
รักกันมาตั้งนานเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอหมดประโยชน์กับฉันละ
ไม่จริงอะ
ต่อไปนี้ เราไม่เกี่ยวข้องกันอีก เธออยู่ส่วนเธอ ฉันอยู่ส่วนฉัน
พี่ไพวัน
เราสองคน เลิกกัน
พี่ไพวัน
ต้องเป็นเพราะไอ้หน้าส้นตีนแน่ๆเลย
เฮ้ย
พี่ไพวัน
เชื่อกูเถอะเนาะ
ฉันขอร้องนะพี่นะ พี่อย่าทำแบบนี้กับฉันเลย พี่ก็น่าจะรู้ว่าฉันรักพี่มากแค่ไหน ฉันยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แม้จะกัดก้อนเกลือกินฉันก็ยอม พี่อย่าทิ้งฉันแบบนี้เลยนะพี่นะ
ไป
วัน
อ๋อ รู้แล้วสินะ ฉันม ไม่คิดเลยจริงๆ ว่าความรักของเราสองคน จะเป็นเพียงละครเรื่องหนึ่งที่พี่สร้างขึ้นมา อยากได้นักเหรอเงินน่ะ ไม่ต้องการความรักของฉันก็ไม่เป็นไร ฉันเสียใจที่สุด ที่ฉันต้องรักคนอย่างพี่ ถ้าไม่ต้องการฉันแล้ว ก็ได้ พี่ฟังคำฉันไว้ดีๆ ถ้าฉันอีวันเพ็ญไม่ได้แต่งงานกับพี่ ฉันจะไม่มีวัน แต่งงานกับใครทั้งนั้นจำไว้ไอ้คนใจได้
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นกันก่อน
วันเพ็ญ
ไอ้ไพวันมึงทำอะไรลงไปวะเนี่ย
วันเพ็ญ วันเพ็ญ
โอ้ยความรักมึง
เดี๋ยวกูเผาบ้านแม่มเลยเดี๋ยวก่อน
ใจเย็นหน่อยดีก็ใจร้อนตลอด
พี่ขอโทษวันเพ็ญ
ทำถูกแล้วลูก ไพวัน พ่อพ่อเคยถามไพวันแล้วใช่ไหมว่า ความรักนั่นคืออะไร คือการเสียสละ หญิงอื่นมากมายยังมี ที่อาจจะเป็นคู่ครองกับเจ้า แต่วันเพ็ญไม่ใช่ ขอบใจ ที่ทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เพื่อเป็นการตัดใจจากวันเพ็ญ ข้าไม่อยากให้วันเพ็ญลูกข้าเห็นหน้าเอง หรือเพื่อนเองทั้งสอง ก่อนตะวันตกดิน มึงอาศัยอยู่วัดลาดบำรุงวนาราม มึงอย่าอยู่ ออกจากณหมู่บ้านกูด้วย ถ้ามึงไม่ทำตาม กูจะยิงมึงเหมือนหมาตายข้างถนน
แม่งเอ้ยแม่ง bye bye
โอ้โห
เหี้ยเสือกหันอีก
กูนึกว่าจะเก๋าหันมาพอดีเลยชิบหาย นึกว่าจะเก๋าใส่เขา
อนิจจาน่าสงสาร
กำนันคนเดียวเลย
ไพวันครับ
ใจเย็นเพื่อนค่อยๆคิดค่อยๆทำ
เดี๋ยวไง
เกิดมา ชาตินี้ มีบาปนำ แสนจะเจ็บช้ำในหัวใจ ให้หม่นหมอ ง
ปรบมือให้มันหน่อยแม่
สิ่งที่หวัง พังทลาย สิ่งที่หมายไม่สมปอง แสนเศร้ามอง ในหัวใจ
ไม่รู้จะช่วยมันยังไงวะ ชีวิต
โอ้สอง เรานี้มีแต่ช้ำ น้องร้องครวญคราม ทำให้พี่ใจหาย จำจากกันแล้วแก้วตา จำจากลาแล้วแก้วใจ ต้องจากไกล ไปจากกัน เรา รักกันไม่ได้ รักกันไม่ได้ เพราะถูกผู้ใหญ่ กีดกัน เก็บความช้ำไว้ในใจ เหมือนว่าเราตายจากกัน คิดว่าฝัน พลันอับปาง เกิดใหม่ ชาติหน้า ถ้าหากมี ขอสองเรานี้ อย่ามีใครกีดขวาง สิ้นหวังน้องน้องน้ำตา ไว้ชาติหน้า เถิดน้องนาง จะสร้างทางรัก ของ เรา
ทำใจไว้เพื่อน
อนิจจานางสารไพวันครับต้องถูกกำนัน
ทำใจ
ไป
เราเป็น
ชิง
เอาค่ารถก่อน
คนจน
กีดขวางทางรัก